เอฟ ซี นะคะ วันนี้แม่ร่างวันบอกว่าเมื่อคืนนอนไม่ได้เลย เอฟ ซี เกิดอะไรขึ้นนะคะ หลังจากที่ได้ไปเข้าส่งที่ศาลปู่ตากระดูกผีไหโบราณ งวดที่ผ่านมานะคะ เข้าเลขไขว้ที่ปู่ตาให้ ห้าหกหนึ่งศูนย์ ถ้าไขว้จะได้เลข หกหนึ่งหนึ่งหก เต็มๆ เกิดอะไรขึ้นนะคะ ปู่ตามาเข้าฝันเมื่อคืน นอนไม่ได้เลยนะคะ เอฟ ซี ให้รีบไปแก้บนด่วน ถ้าอยากได้เลขอีกนะคะ เอฟ ซี ติดตามแม่ร่างวันนะคะ ดีค่ะ
ดีค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
ฝันเลย ปู่ตาบอกว่าในน้ำแดง ในกล้วย ในข้าวสารปัก ในไข่ต้ม เมื่อไหร่จะมา จะเอาอีกไหมเลข เขาถามอย่างนี้เลย จะเอาอีกไหมเลข เน้นเลยนะ หนูก็เลยว่า มันเป็นความฝันเนาะ ตื่นมาตีสี่ ดูนาฬิกาก็เลยตกใจ เอ๊ะ อุ้ย ความฝันเหรอ มือเย็นเจี๊ยบหมดเลย อากาศก็เย็นด้วย อืม ค้างคาอะไรตรงไหน อ๋อ ไปลงเลขไว้ ก็เลยคิดออกว่า เออ ไปลงเลขไว้ตรงตูตาหนองระเบิดไคโบราณน่ะ ฝั่งทางนั้นน่ะ ทางด้านบ้านยางหมู่หนึ่ง ฝั่งลึกมาด้านนี้เลย
ค่ะ
ติดกับหนองน้ำ ติดกับห้วยกับบึงกับหนอง เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งที่ชาวบ้านผ่านไปผ่านมากราบไหว้บูชาขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไข้เลยทีนี้
คือยังไม่ได้ไปแก้บน
ยังไม่ได้ไปแก้บน
ค่ะ
เพราะว่าเอาเอาตอนกลางคืน ถ้าแก้ก็ต้องไปแก้ตอนกลางคืนนะเนาะ
ค่ะ
ทีนี้คือยังไม่ได้ไปแก้เลย ไม่รู้จะทำยังไงดี
มาเข้าฝันกี่ครั้งแล้วคะ
เข้าฝันครั้งเดียว
คือมาในลักษณะแบบไหนคะ
ใส่ชุดขาวเดินมาเลย
บอกว่า
ชุดขาวๆบอกว่าหนู หนู ตื่น ในละไข่ของตา ไข่ต้ม ในละข้าวสาร ในละเทียนปัก ให้ตาอยู่มืดแล้วลูก ข้าวสองตัว
ที่
น่าจะได้เทียนให้ตาสว่างนิดนึงนะ ในเทียนปัก ในข้าวสาร ในไข่ต้ม ในกล้วยละลูก แกถามหาอยู่สี่อย่างเนี่ย ข้าวสาร ไข่ต้ม เทียนปัก แล้วก็กล้วย
อืม
ก็เลยมาคิดว่า เออ เนาะ จริงด้วย เลขเข้าเรายังไม่ได้ไปแก้บนกัน แล้วแกถามด้วยนะว่า จะเอาอีกไหมเลขอ่ะ แกเน้นมาอย่างเงี้ย
ค่ะ
ขนลุกขนพองอยู่คนเดียวตั้งแต่ตีสี่ ตีห้ามาอยู่ไม่ได้
อืม
เช้ามาทำอะไรไม่ถูกเลยมือเย็นเจี๊ยบไปหมดจะออกไปทำงานโอ้ยเสียสมาธิจังเลยจะออกไปทำงานทำการแล้วทำยังไงนี่ร้อนใจเลย ตัวร้อนเป็นไฟเลยทีนี้
ตรงนั้นที่เอสเคยไปติดตามนะคะ ที่เขาขุดเจอกระดูกผี
เจอกระดูก ผีด้วย
ใช่ เอฟ ซี
เจอไหโบราณด้วย หลายอย่างแต่เลขนี้อยู่ในไหโบราณกับจอมปลวกด้านหลังเลยนะ จอมปลวกด้านหลังนี่ห้าหกหนึ่งชัดเจนนะแต่เราไม่ได้พูดถึง เราพูดถึงแค่ห้าหกกับหนึ่งศูนย์แล้วก็สูตรไขว้ แต่มีคนถูกอีก
นอกจากบอกว่า ให้ไปแก้บน มีพูดอะไรเพิ่มอีกไหมคะ
ถามหาน้ำแดง ถามหาน้ำแดง
อืม
ว่าไหนละน้ำแดง
อืม ตอนนี้คือแม่ร่างวันนี้ก็คือ เอ่อ ได้เข้าส่งขอตัวเลขนะคะ วันนั้น แต่ตอนนี้ก็คืออยากให้ เอ่อ พี่ๆที่ได้ติดตามไปขอเลข
ติดตามใช่อยากให้เสร็จอยากคือ
นะคะ ได้รับทราบว่าตอนนี้ก็คือปู่มหา
ทำเสร็จแล้วทำให้จบนะ
ค่ะ
อะไรอย่างนี้ ท่านไม่รู้จะสื่อผ่านใครหรือเปล่า เลยอาศัยสื่อเราหรือเปล่า
เอ่อกล้วยนี่
ว่าไปก็ไปหลายคนอยู่
กี่หวีคะ
กล้วยก็หวีเดียว
หวีเดียวไข่ประมาณกี่ฟอง
ไข่ก็หกฟอง
ไข่หกฟอง
ใช่ค่ะ
ข้าวสาร
ข้าวสารสองแก้ว
ข้าวสารสองแก้ว
ค่ะ
แล้วมีอะไรอีกคะ
แล้วก็ใช้เทียนปักจุดให้สว่าง แล้วก็น้ำแดง
เทียน เทียน
เทียนขาว
สองคู่ หนึ่งคู่
จาก หนึ่งคู่ก็คือสองนี่แหละสองเล่ม
คือบอกกล่าวเจ้าที่
ใช่จ้ะ
ค่ะ ที่เราได้มา ขอตัวเลขนะคะ
ไปขอบคุณท่านสักนิดนึงไหมเพราะว่าท่านให้เราแล้วนี่
ขอบคุณ ค่ะ ตอนนี้ก็ ขอน้ำแดงเพิ่ม
ติดขาดตรงน้ำแดงนี่แหละ
อืม ค่ะ
แม่ร่างเองก็คือ ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะ
อ๋อค่ะ
พูดถึง ถ้ามีก็จะไปช่วยกันนี่แหละ
อืม ตอนนั้นใครเป็นคนบนไว้คะที่ว่า
ไม่ได้บนนะเอ่ยขออนุญาตแล้วกันเนาะคุณประวัติ
ค่ะ
กุมารวันซื้อเลขไงถึงจะถูกบอกสูตรไข่กากบาทค่ะห้าหกหนึ่งศูนย์
อ๋อ อืม ส่วนเรื่องของที่แก้บน
ใครบอกว่าเด็กจะถวายน้ำแดงท่านนี้ก็ทากินยูเดอร์น้ำแดงคำว่าทากินยูเดอร์น้ำแดงคือกุมารตรงนั้นกุมารในศาลปู่ตา ท่านจะเอาเลี้ยงลูกศิษย์ลูกหากุมารของท่าน
อ๋อ ค่ะ
ใครกล้าลาก็คือจุดนั้นก็คือพอเสร็จปุ๊บเราก็ลามาดื่มร่วมกันได้เลยเป็นสิริมงคลไปเลย
อื ถ้ามาในลักษณะนี้ท่านมาทวง ท่านบอกว่าอยาก
ทวงนะนี่ทวงเลยเลย
อยากได้ตัวเลขไหม
ท่านถามว่าอยากได้เลขอีกไหม
อือฮึ
อันนี้ยังก้องอยู่ในหูหนูเลยนะ
แล้วแม่ร่างบอกว่าไงคะ
ไม่ได้บอกอะไรเลย ตื่นมาอย่างเดียวเลยตกใจคว้าโทรศัพท์ดูนาฬิกา
แต่ที่เรา จะต้องไปแก้บนนี่คือกล้วยหนึ่งหวี
กล้วยไข่ต้มหกฟอง
ไข่ ไข่หก
ข้าวสารสองแก้วเทียนสองเล่ม
อืม ก็ถ้าเรียงเลขก็จะเป็นกล้วยก็เก้า เก้าหกสอง
อาจจะตีเป็นเลขอย่างนั้นได้อีก แต่อยากไปสถานที่จริงเหมือนกันอยากไปจริงๆเลย
อืม อยากไปขอเพิ่ม
ทรมาน อ้าวเราไปแก้เสร็จเราขอเพิ่มไปเลย ท่านเคยให้อยู่แล้วยังไงท่านก็ต้องให้
อ๋อ ค่ะ ตอนนี้ก็ต้องรอติดต่อคุณประวัติ อือฮึ
เราประสานงานกัน ถ้าคุณประวัติมาทันก็คือไม่ร่างจะได้เบาใจ
อย่างนี้ท่านก็ให้แม่นนะท่านถึงมามาทวง
ไม่เลขไม่ถูกท่านคงไม่ทวงอะ
จริงๆแล้ว ใช่
ลองคิดดูคนเรา ถ้าเลขไม่ถูกท่านไม่ทวง
ช่วงเวลานี้นะคะ เอฟ ซี โพลเพลย์แบบนี้นะคะ
เพราะเพลงแบบนี้อ่ะวันที่เราไปกัน
ท่านจะอยู่ศาล
ท่านจะอยู่ตรงนั้น
ค่ะเพราะว่าศาลนั้นค่อนข้าง
ศักดิ์สิทธิ์
ศักดิ์สิทธิ์แล้วที่แอดเคยไปติดตามตอนนั้นนะคะ เอฟ ซี ขอแล้วแก้บนเลย
ขอแล้วแค่เลยค่ะให้มันศักดิ์สิทธิ์โอ้ไม่ร่างมาลุก
ขอแล้วแก้เลยนะคะเพราะทุกสถานที่ที่แอดไปนะคะบางอย่าง คือว่าเราต้อง
เราไปขอท่านนะเราไม่ได้ไปลบหลู่
ขอสิ่งใดก็ ที่เราได้แล้วก็ต้องถวายนะคะ
ให้มันลุล่วง
เอฟ ซี
ใช่ค่ะ
นี่คือสิ่งที่แอดติดตามหาคลิปให้ เอฟ ซี บางที่การเข้าร่างเข้าส่งนะคะไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ว่า
ยาก
สิ่งที่เราควรที่จะปฏิบัติก็คือเราขอแล้วก็ถือต้องให้สิ่งที่เราขอแก้บน
ให้สิ่งที่เขาต้องการแลกเปลี่ยนกับเรา
ค่ะ เพราะว่าเราก็อยากได้
ตัวเลข
ตัวเลขค่ะ เอฟ ซี วันนี้แม่ร่างวันมาหาเอ็ดนะคะเอ็ดก็นั่งอยู่ พอดีเลยว่าเอ๊ะรู้สึกว่าไม่สบายเพราะว่าไม่ได้นอน นะคะก็ปู่ท่านมาทวงถาม ในเรื่องของ เอ่อสิ่งที่เราไปขอท่านท่านอยากให้ไปแก้บน นะส่วนแม่ร่างวันงวดนี้เป็นยังไงบ้างสำหรับตัวเลขคะ
ตัวเลขคือ ในความฝันนี่แหละ แต่อยากไปถวายเสร็จอยากปอกดูไข่ มันเคยเข้ามาแล้วหลายรอบ
อืม
ไอ้ไข่หกฟองแล้วไปปอกดูนี่ตัวเลขอยู่ในนั้นจังๆนี่เคยมาแล้วนะ
ค่ะ
ลอตเตอรี่เต็มๆเลยห้าใบลูกศิษย์ลูกหาถูกไปแล้วไม่ต้องไปเอ่ยชื่อเขาหรอกเขารู้ตัวเขาดี
อืม แล้วเราไม่มีเลขฝันอะไรเลยเหรอคะ
ไม่เลยเลขในความฝันนี่ยังไม่มี มีแต่ตาปู่ตรงนั้นไอ้ท่านมาทวง
อืม ก็คือมาในชุดขาวร่าง
ชุดขาวเลย
ที่เราเห็น เต็มสองหูที่ได้ยิน
โอ้ยเต็มเต็ม
ค่ะไม่ได้หลับไม่ได้นอน
หืม
การเข้าร่าง หาตัวเลขนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ
ใครขึ้นเลย
อ่าปกติแล้วเราไปที่สถานที่ที่เป็นแม่ตะเคียนเนี่ยก็ไม่เคยเห็น
ไป
ในการเข้าฝันแบบนี้
ไปใน แม่ตะเคียนนี่คือเราไปในสถานที่เขาเขาบอกเราเลยนะว่าเออมันจะอยู่ใต้นั้นใต้นี้แล้วเขาจะรำแล้วทำมือทำไม้บอกตัวเลขไปเลย เขาจะบอกเลยเออเอ็งจะเล่นอะไรก็เล่นไปแต่เขาจะเขียนไปเลยแต่อันนี้คือ ต้องการสิ่งนี้ ทวงหาของ
อืม ค่ะ ถ้าควายจริงๆแล้วมันก็ได้เนาะห้าหกหนึ่งศูนย์เป็น
ถูกของท่านอยู่ หกหนึ่งหนึ่งหกไง
เลข กากบาท เอฟซี
กากบาท
แล้วส่วนเลขที่คิดว่าจะได้สำหรับงวดนี้มีแนวทางมีเลขเด็ดบ้างไหมคะตัวเด่นๆตัวเดียว ที่คิดว่าเอ๊ะปู่เหมือนจะมา
เลขศูนย์
มาทวงด้วยมาบอกด้วยไหมคิดไหมว่าเป็นอย่างนั้น
คิดว่าเป็นเลขศูนย์นะ
งวดนี้นะคะศูนย์
มีศูนย์มาแล้วตัวหนึ่งแล้วล่ะ
มองเห็นและลักษณะยังไงคะ
อ้าว
เซนส์
ก็มีก็ท่านบอกว่าไข่ไงไข่มันวงกลมไง
อ๋อ
นี่แหละถึงอยากชวนไปปอกไข่ด้วยกัน
คือกระซิบบอกว่าไข่เป็นวงกลม
ไข่เป็นวงกลมไงมันก็เลขศูนย์ก็เลยก่อนแล้ว
แล้วจะตี ศูนย์อะไรคะคู่กัน
ยังไม่รู้ตัวเลขนะ ต้องไปลุ้นเอาในสถานที่จริงว่าท่านจะให้เลขไหนต่อ
อืม อืมก็ที่
แต่สิ่งที่ท่านต้องการก็คือ ตอนนั้นถ้าได้สามตัว บันไดนะแต่นี้สองตัวท่านก็เลยขอแค่เท่านี้
อืม แต่ที่บอกว่าน่าจะมีศูนย์แต่ที่สี่อย่างเมื่อกี้ทวงมาศูนย์สี่สี่ศูนย์หรือเปล่า
ยังไม่แน่ใจ
ยังไม่แน่ใจ
ใช่
ค่ะ ก็ปู่ตา ตรงนั้นนะคะ เอฟ ซี ถ้า ขอแล้วต้องได้
จริง
ได้แล้วต้องแก้บน
ได้แล้วต้องแก้ ทำให้ทัน
เป็นยังไงตัวเลขน้องเฟสคะ
ตัวเลขน้องเฟสเนี่ยน้องเฟสยังไม่อะไรเลย ยังไม่มีการเคลื่อนไหวยังไม่มีความฝัน
อ๋อ ค่ะ
ไอ้ที่เขียนก็ยังไม่เขียนให้เลย
อืมค่ะ อ่ะนะคะ เอฟ ซี วันนี้บรรยากาศหนาวนะคะลมแรงแต่ก็มาหาเอทที่บ้านนะคะ บอกว่านอนไม่ได้ทำยังไงดีแอดนะคะเดี๋ยวยังไงนะคะแอดจะประสานงานพวกพี่ๆแล้วก็พาแม่ร่างวันนะคะไปแก้บน ปู่ตา
หน่อง
ไห
ไหโบราณ
ไหโบราณกระดูกผีด้วย เอฟ ซี นะคะ ก็
ไม่ใช่เรื่องเล่น
คืนนี้ติดตามแม่ร่างวันนะคะอาจจะมาเข้าฝันอีกหรือว่าได้ตัวเลขเด็ดๆฝาก เอฟ ซี ก็ติดตามไว้นะคะ ก็วันนี้นะคะมา บอกว่าให้เอสนะคะพาเพื่อนๆไปแก้บนด้วยแต่เผอิญว่าเอสไม่ได้ไปวันนั้นนะคะ เอฟ ซี ขอบคุณแม่ร่างวันนะคะสวัสดีค่ะ